สวัสดีจ้าแม่สินจ้าทักทายเช้าตรู่ของวันที่ ยี่สิบสี่ กันยายนนะคะ ทุกคนก็มาอัปเดตข้อมูลข่าวเกี่ยวกับทองคำสถานการณ์ราคาทองคำวิเคราะห์แนวโน้มราคาทองคำและรายงานราคาทองคำประจำวันนี้ราคาทองคำสปอตช่วงกลางวันปรับลดลงหลังจากที่ธนาคารกลางสหรัฐส่งสัญญาณการปรับลด คิว อี ในไม่ช้าและปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยเร็วกว่าที่ตลาดคาดการไว้โดยกรรมการเฟดส่วนใหญ่นะคะคาดว่าการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยจะเกิดขึ้นในปี สองห้าหกห้า ซึ่งเร็วกว่าถึง หนึ่ง ปีเพื่อตอบสนองต่อภาวะเงินเฟ้อด้านนักลงทุนทั่วโลกนะคะคลายความวิตกกังวลเกี่ยวกับปัญหาการขาดสภาพคล่องของบริษัท China Evergrande Group ขณะที่ธนาคารกลางจีนอัดเงินเข้าสู่ระบบ หนึ่งจุดหนึ่งศูนย์ แสนล้านหยวนหรือ หนึ่งจุดเจ็ด หมื่นล้านดอลลาร์สหรัฐซึ่งเป็นจำนวนเงินมากที่สุดรอบ แปด เดือนจับตาการประชุมของธนาคารกลางอังกฤษ บี โอ อี ว่าจะเป็นไปในทิศทางใดหาก บี โอ อี นะคะส่งสัญญาณคุมเข้มนโยบายการเงินอาจส่งผลหนุนปอนด์และทองคำได้แต่หากยังคงยืนยันผ่อนคลายนโยบายการเงินต่อไปอาจส่งผลกดดันปอนด์และทองคำได้เช่นกันโดยทองคำนะคะมีแนวต้านแรกนะคะอยู่ที่บริเวณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบสาม ดอลลาร์หากผ่านไปได้นะคะจะมีแนวต้านถัดไปที่บริเวณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบสอง ดอลลาร์หากไม่ผ่านนะคะคาดว่าแรงซื้อยังถูกจำกัดโดยมีแนวรับแรกนะคะที่บริเวณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบแปด ดอลลาร์ หากหลุดลงไปได้นะคะจะมีแนวรับถัดไปนะคะที่บริเวณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบสอง ดอลลาร์หากยืนได้นะคะมีโอกาสเกิดแรงซื้อดันราคาฟื้นตัวขึ้นอีกครั้ง สำหรับราคาทองก่อนเปิดตลาดเช้าวันนี้นะคะเช้าวันที่ ยี่สิบสี่ กันยายน ปี สองห้าหกสี่ อ้างอิงราคาของวันที่ ยี่สิบสาม นะคะซึ่งตลอดทั้งวันนะคะมีการประกาศราคาออกมาจากสมาคมค้าทองคำถึง แปด ครั้งด้วยกันราคาครั้งที่ แปด นะคะเป็นราคาก่อนที่จะปิดตลาดในช่วงเย็นและเป็นราคาก่อนที่จะเปิดตลาดในช่วงเช้าของวันนี้เช้าวันที่ ยี่สิบสี่ กันยายน ปี สองห้าหกสี่ ทองคำแท่ง เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ รับซื้อ สองหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทขายออก สองหมื่นเจ็ดพันแปดร้อยห้าสิบ บาททองรูปพรรณ เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ รับซื้อ สองหมื่นเจ็ดพันสองร้อยห้าสิบเจ็ด บาท หกสิบแปด สตางค์ขายออก สองหมื่นแปดพันสามร้อยห้าสิบ บาทราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำประจำวันที่ ยี่สิบสาม กันยายน ปี สองห้าหกสี่ สรุปรวมนะคะของวันที่ ยี่สิบสาม นะคะเป็นลบไปที่ สองร้อยห้าสิบ บาทแม่สินก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำมาณที่นี้ด้วยนะคะ ก็ต้องรอติดตามนะคะว่าเปิดตลาดนะคะจะเป็นยังไงบ้างแม่สินก็จะมาอัปเดตให้รับชมรับฟังนะคะยังไงก็อย่าลืมเป็นกำลังใจในการทำคลิปของแม่สินด้วยนะคะขอบคุณทุกการติดตามและรับชมและพบกันใหม่ขอบคุณค่ะ